สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอลีฟท์สายมันครับคลิปนี้ผมก็อยู่ที่ลานจอด KK ขีดขนส่งครับอยู่ที่บางปูสมุทรปราการนะครับมาชมรถสวยรถหล่อครับเพิ่งออกมาใหม่ๆป้ายแดงนะครับของพี่ทอมดันดีเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกับพี่ทอมครับว่าคันนี้ตกแต่งอะไรไปบ้างเครื่องเท่าไหร่แท้งทำจากที่ไหนนะสแตนเลสชุบโครเมียมนะครับเลี่ยมมิเนียมทุกอย่างเดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกับพี่ทอมครับตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่ทอมดันดีเป็นที่เรียบร้อยครับพี่ทอมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหยังหล่อเหมือนเดิมนี่คือเถ้าแก่100 ล้านของเรานะครับก็คือรถคันนี้ที่เพิ่งออกมาเมื่อเช้านี้เลย
อืม ครับใช่ใช่
ใช้เวลาในการต่อกี่วัน
ใช้เวลาในการต่อน่าจะร่วม3 ถึง 4 เดือนนะ
โอ้โหนานเหมือนกันเนาะ
ใช่เพราะว่ารถแต่ละคันเนี่ยมันเป็นงานทำขึ้นมือแล้วก็ทำไว้ก่อนไม่ได้
แล้วคันนี้ที่จัดเงินสดหรือว่า
ผ่อนครับผมวัยรุ่นทุนไฟแนนซ์ครับยังไงก็ต้องผ่อนครับผมไม่ผ่อนไม่ไหวแน่นอนครับ
อ่ะ โอเคเรามาเริ่มจากส่วนหน้ากันเลยพี่ของแต่ง
ครับ ของแต่งก็ทางอู่เฮียแม็กนะครับเฮียแม็กเป็นคนจัดให้เราสั่งไปว่าเราอยากได้สเปคนี้แบบนี้แบบนี้นะ
อู่เฮียแม็กไงพี่
ใช่ เฮียแม็กเทเลอร์นครปฐมครับ
อ๋ออู่เฮียแม็กนครปฐม
ใช่ครับ
เฮียแม็กเทเลอร์นครปฐมนะครับก็คือสไตล์การตกแต่งเนี่ยจะเหมือนที่ว่าในเฟซเราเกริ่นไปก็คือฝาแฝดของ
ใช่
พ่อเทียนไข
ใช่คันนี้ก็
ก็คือ คันนี้เป็นแม่ดอกคูณถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับแม่ดอกคูณถูกต้องครับก็ได้ชื่อเมื่อเช้านี้ครับแม่มาเจิมรถแล้วก็ปู่ลงแล้วก็ตั้งชื่อให้เรียบร้อย นะครับ
ก็คือรับอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
ใช่
นะครับรถเพิ่งมาจอดในลาน KK ขีดขนส่งได้ประมาณ4 ชั่วโมงถึงไหม
ใช่ครับ4 ชั่วโมงที่แล้ว
4 ชั่วโมงเนาะเพิ่งมา
เพิ่งมา
ก็บินมาเลยครับทุกคนเพราะว่ามาดูรถสวยรถหล่อก็คือแนวการแต่งของพี่ทอมอ่ะผมบอกไว้ก่อนเลยว่า
อืม
สะดุดตานะครับท่านผู้ชมหรือว่า FC พี่ทอม
ขอบคุณมากครับ
<laughs> ที่ดูแต่ว่า FC พี่ทอมน่าจะเยอะกว่าผมเนาะ
อุ้ยไม่ขนาดนั้นช่องพี่ก็ทำไปเรื่อยๆแหละก็แก๊กก็แก๊ก
อ๋อ อ่ะมาต่อนะครับก็คือบางตอด้านล่างก็คือเป็นสแตนเลส304นะครับอันนี้ก็คือเป็นของ เขาแนะนำให้พี่เลยใช่ไหมหรือว่าพี่คิดเอง
ใช่ครับ เราแค่แบบว่าอยากต่อใช้ล่างให้มัน ยื่นยาวลงไปข้างล่างเพราะว่ามันเป็นรถทางเรียบนะเราก็อยากได้มันต่ำๆมันจะดูสปอร์ต
แล้วก็มีแปลงหน้าเนาะแปลงหน้าจิก้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวของGXZ
ใช่ครับ
เป็นรุ่น 360ก็คือไฟหน้าเนี่ยเป็นของ360หมดเลย
360 ใช่ครับไฟหน้าเป็นของ360
360หมดเลย
เป็นรุ่นไฟหน้าโรงงานเรานี่แหละเป็นรุ่นปกติ
ก็คือมากับรถเลย
ใช่มากับรถ
สติกเกอร์นี้ก็คือโดดเด่นเลยสติกเกอร์ตัวนี้เป็นของ2024เนาะ
ครับนะ
เป็นสะท้อนแสง
ครับพวกชุดหน้าเนี่ยส่วนมากจะเป็นพวกงานไทยนะฮะงานแท้เรายังไปไม่ถึง
ครับ
ครับแต่ก็เป็นงานไทยที่คุณภาพดีครับ
เป็นคันเดียวหรือเปล่าพี่ที่ว่า มีกระจกนาซา
รู้สึกว่าจะมีเกือบทุกคันนะแต่บางคันเราก็ถอดออกอะไรอย่างเงี้ย
ถอดออก
เพราะว่ามันเริ่มแดงเริ่มอะไรอย่างเงี้ย ครับ
เดี๋ยวเรามาต่อด้านซ้ายของตัวรถนะครับ ก็คือตัวครอบพักเท้าเป็นสแตนเลสนะ
ครับ
ก็คือแนวคิดของพี่ทอมเหมือนเดิมเหมือนพ่อเทียนไขหรือว่าเจ้าเทียนไขเนาะ
ใช่
สวยงามมากพี่การแต่งรถของพี่เนี่ย
แล้วก็เป็นล้ออลูมิเนียมเหมือนเดิม ทุกอย่างจะอยู่ในสเปคที่เราต้องการไล่เบาเพื่อให้ได้น้ำหนักขนสินค้าที่มากขึ้น
ครับแล้วก็มีครอบฝาประตูเอ้ยไม่ใช่ครอบฝาประตูครอบบังโคลนฝังหมุดนะฝังหมุดยิงหมุดนะครับโอ้โหงานนี้มาก แต่ว่าไม่ใช่ช่างที่ต่อให้พี่เนี่ยไม่ใช่ช่างแต่งรถโดยตรงใช่ไหมพี่
อันนี้น่าจะเป็นส่วนพวกนี้ครับอันนี้จะเป็นทางอู่ JR จะเป็นแท้งทางอู่ JR สแตนเลสเนี่ยจะเป็นแท้งแล้วก็จะเป็นกาบ
กาบพวกเนี้ย
กันข้างแล้วก็บันไดท่อไอเสีย แล้วก็บังโคลนแล้วก็ลายท่อต่างๆ จะเป็นงานของ JR สแตนเลสทั้งหมดเลยครับ
ถือว่านะครับเพราะว่างานสแตนเลสงานพวกนี้หนึ่งรักษาก็ยากก็จริงนะครับ แต่ผมบอกไว้เลยว่าความสวยให้ร้อยมีล้านให้ล้านเลย แต่การขึ้นรูปของสแตนเลสของพี่แกนะที่อู่ช่างแกก็คือแบบผมต้องยกนิ้วให้เลยพี่ ก็คือสวยงามมาก
ครับฝีมือของ อู่ JR เนี่ยพี่จรูนเนี่ยตั้งใจทำอย่างมากเลยครับให้งานออกมาดีที่สุดนะฮะอันนี้ชื่นชมจากใจเลยนะครับ
อย่างถังน้ำมันนี่ก็มาจากตัวศูนย์หรือว่าเราไปซื้อ
ถังน้ำมันนี่มาจาก PCY
PCY
ครับผม
ถังน้ำมันก็คือมาจาก PCY อะไรแต่ง
จริงๆแล้วเราไม่ได้อยากจะเปลี่ยนถังเดิมแต่อย่างใดนะครับแต่ด้วยแบบระยะเนี่ยมันจะต้องถูกบีบเข้ามาเพราะว่าถังเดิมเขายาวกว้างขนาดนี้ เราเลยต้องบีบเข้ามาเพื่อให้เราได้พื้นที่ในการวางปั๊มได้
แล้วก็จะลดน้ำหนักของตัวรถลงไปอีก
ใช่ครับเราก็ลดน้ำหนักของเชื้อเพลิงลงไปอีก ทุกอย่างเราก็ใช้ในแค่ในความเหมาะสม
อ่ะ แล้วแนวท่อพี่
แนวท่อ
เหมือนเจ้าเทียนไขเลย
ใช่ถูกต้องครับเหมือนเจ้าเทียนไข
ก็คือสไตล์ยุโรป
ครับสไตล์ยุโรป
ช่างเขาก็ทำได้แบบฝีมืออาชีพเนาะเราตอนนี้เรามาอยู่ด้านซ้ายของตัวรถหรือว่าตัวแม่นะครับของแม่ดอกคูณตัวแท้งเรายังไม่พูดถึงเนาะเดี๋ยวเราดูรอบคันไปก่อนนะครับเดี๋ยวให้พี่ทอม พาผมเดินดูหน่อย อย่าง เจ้าเทียนไขเนาะ กันชนท้ายพี่เคยบอกผมว่ามันเป็นแนวตัวทีกับหัวใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันกลับหัวโอ้โหเงาตาแตกเลย อันนี้คือความเงา ของตัวท้ายก็คือ เป็นเลส304หรือว่าเลส mirror
เป็นเลส mirror ครับที่
เป็นเลส mirror
เขาขัดมาจากโรงงานแล้วแล้วคราวนี้ก็พับ ต่อส่วนช่วงรอยเชื่อมรอยต่อนั้นอ่ะคือเราทางพี่จรูนเขาจะต้องขัดแล้วก็ปัดเงานะครับ
ครับ
ทางทีมงานเขาก็จะจัดการให้ทั้งหมด
วันนี้นะครับต้องออกตัวก่อนเพราะว่าทำไมต้องแต่งตัวมาแบบ กันเต็มขนาดนี้เพราะว่า ผมกับพี่ทอมเคยทำคลิปด้วยกันมาแล้วหนึ่งรอบก็คือแบบเรียวๆ
ใช่ครับ
พี่ทอมเพิ่งมุดออกจาก
วันนี
ใต้ท้อ้งรถเลย
วันนี้พี่ทอมก็เลยให้เกียรติช่องโอลิฟนะครับ โดยการแต่งตัวดีๆหน่อย <laughs> อันนี้น่าจะดีสำหรับพี่แล้วล่ะ
เอาง่ายๆก็คือเพิ่งมาแต่ทำงานว่างั้น
เพราะว่าปกติพี่ ใช่
ก็เลยต้องได้ใส่ชุดนี้
ใช่ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีวันหนึ่งที่เราได้รับรถคันใหม่เข้าบ้าน เราก็เลยแบบ
อ่ะอย่างพี่ทอมบอกนะ เป็นวันดีรับรถคันใหม่เข้าบ้าน คือแม่ดอกคูณก็แต่งตัวให้หล่อ
ใช่ แล้วก็แต่งตัวให้มันยังไง
ดูดี
ดูดีสักหน่อยวันหนึ่งเหมือนกับเรายังไม่ได้ทำงานวันนี้
แต่การแต่งตัวของผมก็คือปกตินะ มาหาพี่ทอมมานั้นก็แบบนี้เลย แต่ว่าเสื้อจะคนละสีกัน
ครับ
อ่ะ เรานอกเรื่องไปเยอะแล้ว
<laughs>
<laughs> เรามาต่อที่คอกกันหมาหรือว่า คอก
กันมอเตอร์ไซค์
ขนส่งคอกกันมอไซค์แล้วแต่คนจะเรียกกันไปนะทุกคน
ครับผม
ก็คือตัวเนี้ยปกติเจ้าเทียนไขนะครับ จะเป็นแบบไหนนะพี่
จะเป็นแบบรั้ว
แบบรั้วแต่ว่ามันจะเป็นปลายตัดใช่ไหม
แบบ แบบรั้วจะ ไม่ตัดหัวตรงนี้ จะไม่มีสแตนเลสรอยต่อไม้ต่อตรงนี้นะครับ
ก็คือตัวเนี้ยพี่ปิดไว้เลย
ใช่เขาต้องให้ปิดตามกฎหมายกำหนด
ให้ปิด ตามกฎหมายกำหนดเนาะแต่ว่าตัวขนส่งให้ผ่านใช่ไหมพี่
ครับครับ
ก็คือทำแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมเพื่อนๆที่ใครมีรถเป็นของตัวเองนะครับทำแบบนี้ขนส่งให้ผ่านนะ แต่ว่าจะยากนิดนึง <laughs> ยากตรงที่หาช่างทำนะครับ เพราะว่าช่างน้อยมาก ที่จะขึ้นรูปให้งานเราแบบเนี้ยนะครับ ส่วนท่อตัวเนี้ยคือท่ออะไรพี่
เป็นท่อ food grade เหมือนเดิม
ท่อ food grade
ครับ ท่อสำหรับใช้กับอาหาร
ท่อสำหรับ อันนี้ก็คือทางเข้าทางออก หรือว่ายังไงทางเข้าทางออกฝั่งนี้
ครับ ฝั่งนี้จะเป็นท่อเก็บตัวอย่าง ฝั่งนี้ก็จะเป็นท่อสำหรับดูดจากแม่สู่ลูก
อ๋อ
ครับผม
ก็คือวางสแตนเลสหมดเลยครับ ทุกคนดู หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าถ้าใส่เลสหมดเลยรอยเชื่อมมันไม่รั่วหรอ อันนี้ผมก็สงสัยนะ แต่ว่าไม่ขอถามดีกว่า <laughs> เดี๋ยวมันจะยาวเนาะเพราะว่าสแตนเลสอ่ะ
ตรงเนี้ยสแตนเลสเนี่ยจะเป็นเนื้อเดียวกัน เพราะว่าเวลาช่างจะเชื่อมเนี่ยเขาต้องทำการปิดเชื่อมประกอบก่อน
ครับ
เสร็จแล้วเขาก็จะปิดหัวปิดท้าย แล้วก็เอาแก๊สเนี่ยส่งระบบเข้าไปในลำท่อเพื่อเลี้ยงแก๊สไว้ แล้วเวลาเชื่อมมันจะไม่เกิดขุย มันจะไม่มีรอยแตก รอยเชื่อมเนี่ยข้างนอกเป็นแบบไหนข้างในจะเป็นแบบนั้นเลย มันจะเป็นเนื้อเดียวกันเลย
นี่นะครับ ผมได้ความรู้จากพี่ทอม ความรู้ใหม่ก็คือการเชื่อมสแตนเลสโดยที่ไม่ให้รั่ว
อ่า ครับ ต้องลมแก๊สใช่ครับ
ไม่ให้อากาศเข้าด้วย
ใช่ ถ้าอากาศเข้าเมื่อไหร่เป็นขุยและดำทันที
สายพี่ทอมเข้าสายโทรศัพท์เข้านะครับพอดีมาถึงส่วนท้ายพอดีนะมาต่อที่ซุ้มล้อบางหรือว่าบังโคลน
ครับ ครับ
เราทำเป็นเลสหมดเลยมันอันตรายไหมพี่เวลาเราดูแลรักษาแบบล้างรถล้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็เหมือนบางโคนสแตนเลสปกติแหละครับแต่เพียงแค่ว่ามันเป็นมุมโค้ง
คมอยู่นะ มันคมอยู่นะ
ครับแต่
ถ้าแบบมือล้วงเข้าไปเนี้ย
อ๋อ
แบบ ขาดได้เลยนะ
ใช่
เนี่ยอย่างตรงนี้เลย
มันอาจจะเป็นแผลได้
เนี่ยอย่างตรงนี้เลยดูดิแบบ ถ้าถูอย่างเงี้ยถ้าล้างรถอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ย
อ่ะ
ผมบอกเลยขาดเลยนะถ้าไม่ใส่ถุงมือ
ก็ทางเราล้างกันเป็นปกติอยู่แล้วตรงนี้
แต่ว่า
มัน
มีการใส่ถุงมือหรือเปล่าพี่
ก็ล้างแบบไม่ได้ใส่นะแต่เขาจะรู้มุมล้างแล้วก็
เนาะ อ๋อก็คือชำนาญแล้ว
ถ้า ใช่แล้วก็มันก็ไม่ได้คมแบบเกินไปขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะละเอียดงานละเอียดจริงนะครับอู่นี้ผมต้องยอมรับเลยนะเพราะว่าตัวอย่างกระทะนี่ก็คือทางอู่เขาก็ปัดมาให้
กระทะเนี่ยเป็นของแมกนัมจะเงามาอยู่แล้ว
อ๋อเป็นของยี่ห้อแมกนัม
อ่า ครับ
ก็คือเงาวิบเลยตาแตกเลยยาง 11R 22.5 นะเป็นยางแบบที่รถบรรทุกเขาใช้กันนะครับทุกคนช่วงท้ายของตัวแท้งหรือว่าของตัวลูกนะครับ
ครับ
นี่มาดูจุดคลายแม็กของเราของเจ้าเทียนไขเนาะเทียนไขมันจะเป็นแบบไหนพี่ไอตัวล่างเนี้ย
ตัวนี้จะเป็น พับรอยต่อลงมาสักประมาณนี้แล้วก็เป็นไม้ต่อ สองตัวแต่ตัวนี้จะเป็นกันชนในรูปแบบใหม่
มาต่อที่ข้อไฟท้ายของตัวลูกนะครับก็คือใส่หมวกแก๊ปให้เรียบร้อยนะครับหมวกโอ้โหรอเลย ไฟท้ายก็จะมีไฟเบรก2ดวงเลี้ยว2ดวง นะครับก็มีไฟถอย1ดวงก็คืออยู่ด้านล่าง นะครับส่วนขาวแดงก็ตามขนส่งของเขา
ครับ
นะครับมาดูฝั่งนี้ก็จะเหมือนอีกฝั่งนู้นเหมือนกันนะครับฝั่งนี้นะครับก็จะเหมือนกับฝั่งซ้ายก็คือฝั่งของด้านขวาเหมือนกันเลยนะครับเพราะว่าจะทำให้เหมือนกันมันก็ยังไงอยู่เนาะพี่เนาะ
ใช่
อ่ะเรามาถึงตัวแท้งกันเลยตัวแท้งนี่คือท่อตัวเนี้ย ผมไม่รู้จริงๆนะผมก็เลยถามว่าคือท่ออะไร
ครับเป็นท่อเก็บสายยาง
ท่อเก็บสายยาง
ใช่ครับ
สายยางโหลด น้ำมันพืชหรือว่าน้ำมันพวกเนี้ย
สายยางใช่ครับ น้ำมันสายยางถ่ายสินค้าสำหรับจากรถสู่แท้งของลูกค้าอะไรก็ต้องปิดผนึกไว้อย่างดีใช่ครับ
ก็จะมี 2 ท่อ อ๋อปิดเลยไว้อย่างดี
ต้องมีสายสำหรับสำรองหนึ่งเส้นแล้วก็สายใช้จริงหนึ่งเส้น แล้วก็สายจากลูกสู่แม่ก็จะถูกเก็บไว้ตรงใต้ท้องรถใช่ครับ
จะอยู่ด้านล่าง แล้วไอ้กล่องตัวนี้อะพี่ผมสงสัยมากเลย
เป็นกล่อง safety
safety
ครับสำหรับยกบาร์ขึ้นกันตก ครับ
การตกอยู่บนแท้ง
อยู่ด้านบนใช่ครับ
การตกอยู่บนแท้งนะไอ้คือก็คือปุ่มตัวนี้มีวาล์วทุกอย่างก็คือเซ็ตมาให้หมดแล้ว แล้วก็ระบบแหนบของตัวลูกอะพี่
ระบบแหนบตัวนี้จะเป็นเหมือนกันกับเคนไขก็จะเป็นพาราโบลิกแหนบพาราโบลิกเป็นแหนบ2ชั้น
เป็นแหนบ2ชั้นนะครับ
ใช่ครับข้อดีคือจะมีน้ำหนักที่เบากว่าแหนบทั่วไปแบบปกติ
แหนบ
จะเบากว่าแหนบไปปกติเนี่ยตับละ30กิโลกรัมก็ใช้ทั้งหมด4จุด 30 คูณ4
มีหน้าแล้ว มีหน้าเลยทำไมรถพี่ทอมดันดี ถึงว่าใช้แหนบพาราโบลิกหมดเลย
ใช่ครับ
นะครับก็คือเรื่องน้ำหนักด้วย
เรา ใช่
อะไรด้วยด้วยความแข็งแรงด้วยคุณภาพด้วย
ใช่ครับ เพื่อความนิ่มนวลในการยึดเกาะถนนด้วย
ต้องถามตากล้องเราเนาะเพราะว่าตากล้องเรา
<laughs>
มือสมัครเล่น
บางคนแซวนะว่า เอ๊ะทำไมมันดูแล้วแบบเหมือนไล่เบาแล้วทำไมของแต่งมันเต็มคัน
มันจะหนักเปล่า
ก็ ใช่เราไล่เบาเพื่อมาใส่ของแต่ง
แล้วมันหนักไหม มันก็ไม่หนักเนาะ
<laughs> มันก็ไม่หนัก
คืออย่างที่บอกครับมันไม่หนักหรอก เพราะว่าของแต่งมันเยอะก็จริงแต่มันเป็นสแตนเลสแผ่นหนึ่งก็ ไม่กี่กิโลหรอก
มันก็เท่ากับเหล็กทั่วไปที่เราต้องใช้อยู่แล้วเนาะ
ใช่มันก็เท่ากันนะดีไม่ดีเบากว่าเหล็กด้วยซ้ำ
แค่ ใช่
นะ
แค่เราแทนที่เข้าไปเพื่อแบบมันจะได้ไม่ต้องเป็นสนิมแล้วมันก็ง่ายต่อการดูแลรักษา
ครับ
รถมันก็จะไม่มีแบบพวกเชื้อพวกอะไรเนี่ยเกาะตามรถมันจะตรวจสอบได้ง่ายครับข้อดีของสแตนเลส
คันนี้จบไปที่เท่าไหร่พี่ ทั้งตัวแท้งตัวแม่เลย เสร็จ
เกือบเกือบ8 ล้านนะ
โอ้โหเกือบ8 ล้านครับทุกคน
ใช่ ล่าสุดนี่ประมาณมัน7ไปปลายๆแล้วล่ะ
7 ปลายๆอันนี้ยังไม่รวมเอาเข้ามาปุ๊บถึงที่บ้านเสร็จปุ๊บก็ต้องมีแต่งเพิ่มถูกต้องไหม
<laughs> คงจะไม่แต่งเพิ่มแล้วครับ
ก็คือสุดแล้ว
จบแค่นี้แล้วอะ
อ๋อจบแค่นี้แล้ว
ครับ
แล้วคันนี้ โชว์ไหมพี่ ถ้ามีงาน
อืม
เอาไปคู่กันกับเจ้าเทียนไขหรือเปล่า
พี่ก็ เดี๋ยวขอดูปลายปีก่อนแล้วกันเพราะว่า
ขอดูปลายปี
พี่ก็เกรงใจเนาะเพราะว่าเราแบบเหมือนเยอะแล้วใช่ใช่
ทุกงาน งานอะไรบ้าง มีงาน GT นะครับราชบุรี แล้วก็งานสนามเจ้าเงาะ
ครับ แล้วก็งานเจ้าเงาะ
แล้วก็มีงาน
แล้วก็งาน ชุมพร
ชุมพร
พอเราบางทีเราคิดนะถ้าเราออกไปบ่อยกลัวเขาจะเบื่อขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ชื่นชอบด้วยนะฮะ
เป็นเพจ อ๋อ
ครับ
นี่ครับคือตัวตนที่แท้จริงของพี่ทอมนะ เป็นคนนิ่งๆ เงียบๆ แต่ถ้าได้เล่นงานก็สนุกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นคนเฮฮามาก ใครที่อยากถ่ายคลิปกับพี่ทอม อยากถ่ายรถพี่ทอมเนี่ย สามารถถ่ายได้ไหม
ได้ครับไม่หวง
ไม่ห่วงเนาะ
ครับ
ถ้าถ่ายไม่ได้ผมคงโดนไปนานแล้วนะครับ <laughs> ผมคงโดนนานไปนานแล้วนะครับ ระบบลมนะครับ ระบบถังลมเรามาเข้าเรื่อง รายละเอียดของตัวรถกันหน่อยนะครับ ระบบของถังลมก็คือจากโรงงานโดยแท้ก็คือมี3ลูกนะครับ
ครับ ครับ
ที่เห็นหลักๆเลยนะครับ
พวกนี้จะเป็นระบบเดิมเราจะไม่ได้ไปแต่งไปเติมอะไรเขาครับ
แล้วก็มีหวอนะทุกคนหวอตัวเนี้ยรู้สึกว่าได้มาที่ไหนจากไหนอะไรยังไงพี่
ก็เฮียแม็กเขาจัดให้
โอ้
ครับ
ของเฮียแม็ก
ติดมากับรถใช่หวอมีหวอมีแต่นะครับ
มีหวอมีแต่ลมด่วนเนาะ
ครับ
ตัวนี้รหัสเครื่องเป็นรหัสเครื่องอะไรพี่ มันใช่ของ6UZ ไหม
ใช่ 6UZ
อ๋อ ตัวนี้ก็คือเป็นเครื่องรหัสของ 6UZ ก็คือ
ครับ
360
360
นะครับ ผมเห็นแถวภาคอีสานนะ ทำเป็นกองเลสก็คือเขาจะตีเลสออกมาเลย เป็นรูปไส้กองเลยตามรุ่นเลย
ครับ
ฝากองก็ขันปกติเลย
อืม
เหมือนรุ่นพวก
อ๋อเหมือนรุ่น
Isuzu เดก้าพวกเนี้ย
ใช่ครับ
ใช่แล้วทีเนี้ยเขาก็จะต่อมาปุ๊บแล้วเขาจะโยงเข้าไปบนหัว
ผมเห็นแวบๆอยู่
เขาจะใช้สแตนเลสประมาณขนาดประมาณ 4 นิ้วนะ ถ้าผม
ครับ
จำไม่ผิดนะ
อ่า
เขาจะใช้ 4 นิ้วแล้วเขาจะเอาไปไว้อยู่บน
แล้ว
ตัวไส้กรองนะแล้วเขาจะใส่กรองแก้ว
ครับ
คือมันจะเป็น6
อ๋อ
ล้อวิ่งดินน่ะทุกคน
เหมือน รถไถใช่ไหมกองแก้วที่ว่ามีน้ำมันเครื่องหรืออะไรทุกอย่างหล่อๆไว้
ใช่ ใช่ เหมือนของแมคโครเหมือนรถไถฟอร์ด
กันฝุ่น อ๋อ
ที่มีกองขึ้นมาด้านหน้าเขาจะต่อไว้ด้านบน
ครับ
ก็คือมันเป็นรถ6 ล้อดำดิน รถดินนะครับ ซึ่งมันวิ่งกับทางฝุ่น
อ่าครับ
มันเหมาะมากเลยพี่
มันเหมาะกับงานทางฝุ่น
ใช่ ไม่ต้องเป่ากองเลย
อ
ผืมดูไอเดียนี้ก็คือไอเดียของพี่วุฒิดินด่วน
ม อ
นะผมบือกชื่อได้เลยใครอยากทำก็
ม
ลองไปดูคลิปแกก็ได้นะครับแต่ในส่วนของช่องผมยังไม่เคยรีวิว
ครับ พี่ต้องไปดูแล้วเพราะว่าพี่ไม่รู้จริงๆอันนี้ความรู้ใหม่พี่แต่พี่เคยเห็นแค่มันอยู่ในรุ่นของรถไถฟอร์ดแค่นั้นเอง
อืมของเขาจะ
แล้วบางคันเขาก็ไม่มีน้ำมันมานะบางคันมันก็แตก
อืม
แล้วบางคันเขาก็เหมือนเรายังไม่เคยเห็นรูปแบบที่มันสมบูรณ์อ่ะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าที่แกทำแกจะใส่2ลูกเลยแยก
อืม
หัวเป็นกองแก้ว
เพื่อให้มันลมมัน flow ขึ้นเร็วขึ้น
ใช่แต่ผมก็แอบสงสัยอยู่ว่ามันจะรั่วหรือเปล่า มันจะฝีดหรือเปล่าตรงเนี้ย
แต่ก็ถ้ามีคนทำหลายคนแล้วแสดงว่าน่าจะประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วนะ
น่าจะใช่นะพี่
ถ้าในมุมมองของพี่
อ่ะเรากลับมาดูแม่ดอกคูณกันต่อนะครับ
อ่า
ฝั่งนี้ย้ำหมุดนะครับบางโคน ย้ำหมุดหมดเลย แล้วก็มาดูภายในกันหน่อย
ภายในนี่ยังสดๆเลยนะ
เดิมๆสดๆเหม็นเขียวรถใหม่เลย
เดิมๆไม่เป่าด้วยเพราะว่าดอกดาวเรือง ใช่
โอ้โหมีดอกดาวเรืองก็จะหอมหน่อยภายในเดิมศูนย์เดิมโรงงาน
ครับ
นะครับ วันนี้นะครับเราก็รบกวนทอม
ครับ
มาประมาณ
แสงสวยเลยให้มาถ่ายมุมนี้
พอสมควร <laughs> ตากล้องมือสมัครเล่นนะ ต้องขอบคุณพี่เก่ง
ครับ
พี่เก่งขับเบอร์ไหนพี่
เบอร์
KK020 ถูกต้องไหม
ใช่ครับ 20ใช่ครับ
อ๋อ ก็คือชบาเงิน
ใช่วันนี้ก็ดีใจนะครับพี่โอลีฟสายมันมาเป็นแขกรับเชิญในช่องเรา
เฮ้ย
นะฮะ
ช่องผม
<laughs> อ๋
พี่โอ้โห
อช่องโอลีฟนะ
ช่องผม
แป๊บเดียวนะพี่ขโมยช่องมาแล้ว
ผู้ติดตามพี่เยอะกว่าผมนะ
โอ้ยไม่ขนาดนั้น
ก็ฝากช่องพี่ทอมดันดีนะครับ ก็คือช่อง KK ขีดขนส่งนะหรือว่าทอมดันดีนะครับ
ครับ ครับ
ใน YouTube เพจ Facebook TikTok
ครับ
นะครับ มีทุกช่องทางเลยนะครับ คนติดตามเยอะกว่าผมอีกนะครับ
ทำไปเรื่อยๆครับ
เป็นแขกรับเชิญผมนะ
มันเป็นความชอบ ครับผม
หรือว่าผม เป็นคนบุกรุกก็ไม่รู้นะคลิปวันนี้
มาได้ตลอดครับโอลิฟ
ขอบคุณพี่ทอมมากครับผมที่ให้ความรู้เกี่ยวกับ แม่ดอกคูณ
ครับ
รถคันใหม่
รถคันใหม่
ก็คือน้องเล็กสุดเลย
ครับเป็นน้องของเทียนไข
เป็นน้องของเทียนไข
ใช่ครับคันนี้
เป็นยังไงครับ
ผู้หญิง
คันนี้เป็นผู้หญิงเนาะ
ใช่แม่ยานางเป็นผู้หญิง
เป็นยังไงบ้างทุกคนก็คือได้ดูแล้วว่านี้กับ เจ้าเทียนไขเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับนี่อยู่ด้านบนนะครับก็คือคันนี้จะ DNA เหมือนกันขนาดมากน้อยขนาดไหนเอาให้ไปดูเอานะครับมันจะมีอยู่2 EP อยู่แล้วเนาะนี่
ไปดูใน insert
ไปดูใน insert ได้เดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับว่าเทียบกับ เจ้าเทียนไขแล้วก็ แม่ดอกคูณหรือว่าพ่อเทียนไขนั่นแหละ
ครับ
DNA เขาเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ แต่คันนี้จะจบหน่อย
ครับ
จะจบ 100% หน่อยก็คือจะเอาพ่อเทียนไขมาปรับแก้ใช้ในแม่ดอกคูณ
ใช่ครับ
นะครับจากข้อมูลที่ผมถาม
ปรับแต่ง
ตากล้องมาคือมีหลายจุดบ้าง ที่ปรับแต่งเราไปปรับแต่งไปใช่ไหม
ซุ้มล้อใช่เดิมเนี่ยถอดไม่ได้ต้องถอดบางโคลนแต่นี้บางโคลนก็จะดูบางหน่อย คือชุดนี้จะถอดล้อได้หมดเลย
โอเคครับทุกคนครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโอลีฟท์สายมันให้ด้วยนะครับแล้วก็ช่อง KK ขีดขนส่งหรือว่าพี่ทอมดันดีนะครับวันนี้ก็หล่อเลย นะครับวันนี้แต่งตัวมาหล่อเลยทั้งสองคนเลยนะครับนี่ต้องย้อตัวเองกันหน่อยนะครับขอบคุณตากล้องด้วยนะครับพี่เก่งนะครับขับ ชบาเงิน
ครับ
นะครับเดี๋ยวมีวันว่างๆเดี๋ยวก็จะมารีวิวชบาเงิน
ได้ครับได้ครับ
หรืออาจจะมาแบบพี่
มาไม่ต้องตั้งตัวเลยครับ
เอาแบบ
ตรงพี่ทำอยู่ตรงไหนเนี่ยสาดกล้องไปเลย
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่รอบนี้มาให้พี่ตั้งตัวเห็นไหมพี่มาในลักษณะที่ดีหน่อย
ลักษณะที่ดีผมก็เลยไม่กล้ายืนแบบ เนี่ยยืนห่างๆนะทุกคนนะอ่ะโอเคครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ